สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมอยู่ผมที่จากช่อง TAKEO นะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok M Classic นะครับผมนี้ผมจะพาไปดูว่าสายฟรีวันแรกเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างและเราจะไปสุดที่เลเวลเท่าไหร่นะครับโดยจะบอกไปทีละขั้นตอนเลยนะครับผมที่ผมลองเล่นมาด้วยตัวเองนะว่าผมไม่ได้เล่นในวันแรกๆนะผมมาลองในวันหลังๆแล้วนะแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับผมนี้ไปรับชมเนื้อหาในวิดีโอกันได้เลยครับ โดยช่วงแรกนะครับผมเราเริ่มมาเราก็จะทำการเดิน quest ไปเรื่อยๆก่อนนะครับจนถึงเลเวล10เลยนะแล้วก็ทำการเปลี่ยนอาชีพอะไรให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลยใช้เวลาประมาณ 10-20 นาทีนะครับผม เมื่อเราทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับหลังจากเปลี่ยนอาชีพจะมี quest ให้เรามาจ้างทหารรับจ้างนะครับผมก็ให้เราทำการจ้างทหารรับจ้างไปให้หมดเลยนะครับเพราะว่าแมวพวกนี้จะช่วยให้เราฟาร์ม monster ได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากนั้นผมจะแวะรับของพวกนี้ก่อนนะครับผมมันจะมีขวดยา EXP แล้วก็ขวดยาเพิ่ม job นะครับพวกนี้รับให้หมดเลย ก่อนที่เราจะไปเดิน quest ต่อนะครับผมให้มาที่ช่องกระเป๋าของเรานะครับแล้วกดตามผมได้เลยนะมาที่หน้านี้นะครับผมมันจะมีเหรียญ Eden Coin นะครับพอเรากดใช้แล้วให้เลือกร้านค้านะครับผมมันจะพาเราไปซื้อของนะครับตัวนี้จะใช้ในการซื้อของสวมใส่ให้กับทหารรับจ้างของเรานะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นของสวมใส่ของทหารรับจ้างของเรานะครับผมแนะนำว่าอยากได้ตัวไหนก็เลือกตัวนั้นได้เลยนะโดยของพวกนี้เมื่อเรากดใช้งานนะครับผมทหารรับจ้างของเราจะมี skill มากขึ้นนะครับเพราะว่าเดิมทีแล้วเนี่ยตัวทหารรับจ้างของเราเนี่ยจะมีแค่ skill เดียวนะครับผมกดดูที่รายละเอียดตรงนี้นะเนี่ยนะครับจะมีแค่ skill เดียวนะฮะถ้าเราจะปลดล็อก skill ข้างหลังเนี่ยเราต้องไปซื้อของเมื่อสักครู่นี้นะครับผมมาใส่แต่ละช่องนะ โดยเราอยากได้ skill อะไรเนี่ยก็ให้เลือกได้เลยนะครับผมกดอ่านได้เลยนะเราอยากให้ตัวไหนใส่ของอะไรก่อนก็กดอ่านได้เลยนะครับผมเพราะว่าเราเล่นมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะมีเหรียญ Eden Coin หยุดนิดนึงนะครับผมพอจะซื้อได้ชิ้นหนึ่งก่อนนะครับผมก็เลือกอันที่มันเพิ่ม damage นะครับไม่ก็ buff ให้ตัวละครเรานะครับแล้วแต่สายอาชีพที่เราเล่นนะเราอยากได้ตัวไหนก็ลองอ่านอ่านดูนะครับ เมื่อเราทำการซื้อมาแล้วก็อย่าลืมกดใช้ด้วยนะครับผมมันถึงจะปลดล็อก skill นะเดี๋ยวมากดดูตรงนี้นะ ก็จะเห็นว่าตัวเนี้ยผมได้ skill เพิ่มมาแล้วนะครับผมแต่ถ้าเรากดใส่ในตัวแมวด้วยเนี่ยมันจะเป็นการแสดงแฟชั่นนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ให้เราทำการวิ่ง quest ต่อนะครับโดย quest เนี่ยมันจะมาจบที่ประมาณเลเวล27นะครับผม หลังจากนั้นให้เราทำการกดใช้ขวดยา EXP ต่างๆให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วมาแวะที่ร้านค้าแมวเหมือนเดิมนะครับตรงนี้เราก็ซื้อของเพิ่มได้แล้วนะครับผมเพราะเราได้เหรียญ Eden Coin มาเพิ่มเติมนะครับตรงนี้เราก็เลือกซื้อของให้ตัวแมวเราได้เลยนะครับเราอยากให้ตัวไหนได้ skill มากขึ้นก็เลือกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมตัวละครผมเองเนี่ยผมเลือกที่จะมาเปิดหีบต่างๆใน map ก่อนนะครับผมเพราะว่าผมจะหา Zeny นะครับส่วนใครที่อยากไปฟาร์มเวลเนี่ยก็สามารถไปฟาร์มได้เลยนะครับผมส่วน monster ที่เขาฟาร์มกันก็จะเป็น Orc Warrior นะครับผม ก็คือเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะว่าจะฟาร์มก่อนหรือว่ามาเปิดหีบก่อนนะครับส่วนตัวผมเนี่ยเลือกเปิดหีบนะครับเพราะผมจะเอาเงินไปซื้ออุปกรณ์ที่เพิ่ม EXP นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะว่าเป็นอะไรนะครับก็สำหรับการเปิดหีบนะครับผมมันจะได้ทั้งของแล้วก็เงินนะมันแล้วแต่คุณภาพของหีบนะครับ วิธีดูนะครับว่า map ไหนมีหีบเท่าไหร่นะครับให้ดูที่ขวาบนนะ ก็หลังจากเราเปิดแล้วมันจะมี delay นิดนึงนะมันจะไม่อัปเดต real time ขนาดนั้นนะผมต้องรอมันหายไปก่อนนะมันถึงจะอัปเดตข้างบนนะครับ ก็สำหรับหีบที่ล็อกอยู่นะครับผมบางทีมันจะมีเงื่อนไขให้เราทำนะครับอย่างเช่นอันนี้ให้ตีของกีดขวางนะครับหรือรวมถึงตีบอสนะครับผมแต่ว่าบอสก็ไม่ได้เก่งมากนะครับ บางอันมันก็จะยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันมีจำกัดเวลานะบอสบางตัวมันก็ถึกนะครับเราตีไม่ทันนะครับผมให้ข้ามกล่องนั้นไปเลยนะ หลังจากเราเปิดหีบไประดับหนึ่งแล้วนะครับผมให้ดูที่ Zeny ของเรานะถ้ามีประมาณ 2-3 ล้านแล้วเนี่ยให้แวะที่ร้านค้าตรงนี้นะครับอยู่ในเมืองนะครับเป็นร้านค้าอีเวนต์นะครับผมสิ่งที่เราจะแลกก็คือจะแลกพวกของที่มันบวก EXP นะครับผมโดยเลือกไปที่ Base EXP เป็นหลักนะครับ แนะนำให้แลกรองเท้าก่อนนะครับผมเพราะว่าถูกสุดแล้วนะเมื่อเทียบกับ status ที่ได้นะครับผม Base EXP 10% นะครับส่วนเครื่องประดับเนี่ยมันบวกชิ้นละ 5% นะครับผมยังไม่แนะนำให้แลกช่วงแรกนะชิ้นต่อไปเนี่ยครับให้สะสมเงินนะครับให้ได้3ล้านนะแล้วมาแลกอาวุธนะครับผมเพราะว่าเมื่อเทียบ status กันแล้วเนี่ยเครื่องประดับใช้เงิน2ล้านก็จริงแต่มันบวกแค่ 5% นะครับผม ถ้าเอา 10% มันต้องใช้2ชิ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นแนะนำให้แลกอาวุธเป็นอันดับถัดไปนะครับ เมื่อเราได้ของบางส่วนมาแล้วนะเราก็จะเริ่มทำการฟาร์มนะครับผมที่ผมให้ซื้อของก่อนเนี่ยเพราะว่าเวลาฟาร์มเนี่ยเราได้โบนัสตรงนั้นไปด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดเข้ามาที่หน้ากิจกรรมนะเพื่อรับของแล้วก็ซื้อโซ่ต่างๆด้วยนะครับ โดยการฟาร์มเนี่ยเราจะทำการกดโซ่ไปด้วยนะเพราะว่าเพื่อลดเวลาในการฟาร์มนะครับ เลเวล32แล้วเนี่ยเราจะทำการเปลี่ยนที่ฟาร์มนะครับผมโดยผมจะแวะที่เมืองก่อนนะเพื่ออัพของแมวก่อนนะครับผม ก็ซื้อได้เพิ่มเติมน่าจะชิ้นหนึ่งนะ หลังจากเราซื้อของเสร็จนะครับผมจะเปลี่ยนที่ฟาร์มมาฟาร์มที่ตัวนี้นะครับเพราะว่าคนมันไม่ค่อยเยอะนะครับ เพื่อนๆจะฟาร์มที่ map Orc เหมือนเดิมก็ได้นะครับผม โดยเลือก monster ที่มีเลเวลห่างจากเรา40เลเวลนะครับก็จะได้ EXP เต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยนะ ให้เราฟาร์มจนเลเวล40นะครับผมหลังจากนั้นก็จะทำการเดิน quest ต่อนะ เมื่อเราเดิน quest จนจบแล้วนะครับผมให้มากดที่หน้านี้รับของให้หมดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดใช้ขวด EXP ขวด job ด้วยนะครับผมโดยขวด job เนี่ยให้ทยอยใช้นะครับลองดูว่า job เราจะ40หรือยังนะถ้าใกล้40แล้วก็กดใช้ให้มันพอดีนะครับผมเพราะว่าถ้า job มันเกินเนี่ยมันจะไม่ทดให้เรานะครับ หลังจากนั้นให้เรามาฟาร์มที่มังกรเขียวตัวนี้นะครับผม ที่เลเวล82นะตัวนี้นะจะเป็นมังกรตัวใหญ่นะครับผมให้เราฟาร์มจนถึงเลเวล52เลยนะแล้วเราค่อยไปวิ่ง quest ต่อนะครับตัวผม52แล้วนะครับผมก็มาดูว่าผมใช้ stamina ไปเท่าไหร่นะผมใช้ไปประมาณนี้เลยนะครับผมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับของสวมใส่ของเราด้วยนะครับผมว่าเราบวก EXP ได้มากน้อยแค่ไหนนะในของสวมใส่นะครับรวมถึงถ้าเรามีปาร์ตี้ด้วยเนี่ยมันจะได้ EXP เยอะกว่านี้นะครับแล้วก็อาจจะใช้ stamina น้อยกว่านี้ด้วยนะครับผม ก็หลังจากทำ quest เสร็จเนี่ยผมแวะร้านค้าตรงนี้ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะซื้ออาวุธนะตรงนี้จริงๆแล้วให้เพื่อนๆนะครับคอยดูว่า ZENY เราถึงหรือยังนะให้แวะมาซื้อตลอดนะครับผมของพวกนี้ยิ่งเราซื้อเร็วเท่าไหร่เรายิ่งได้ผลประโยชน์จากมันมากขึ้นนะครับ หลังจากเราได้อุปกรณ์มาแล้วนะครับผมเราก็ไปฟาร์มให้ stamina หมดเลยนะครับ หลังจาก stamina หมดแล้วเนี่ยให้เรามาทำการลงดันให้หมดเลยนะครับผม โดย dungeon เนี่ยให้เราเลือกลงดันที่มันขึ้นว่าฟรีก่อนนะครับผม โดยในการลงรอบแรกเนี่ยมันจะไม่เสีย stamina ในการลงนะครับ ตรงนี้แนะนำว่าให้เราเลือก dungeon ที่มีฟรีก่อนนะครับหลังจากนั้นเราค่อยมาดูนะครับว่าเราจะฟาร์มอะไรนะฮะก็แนะนำให้เป็นของสวมใส่นะครับหรือใครอยากได้วัตถุดิบในการ craft ของต่างๆก็ลองเลือกดูเลยได้เลยนะครับ เมื่อเราทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวผมเองเนี่ยสามารถมาอยู่ที่เลเวลประมาณ59นะครับผมกับมิดลอดนะผมเคลียร์ทุกอย่างไปหมดแล้วนะครับผม stamina ต่างๆนะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่า quest รองเนี่ยผมยังไม่ทำนะ quest รองจะมีบาง quest ที่ได้ EXP ด้วยนะแต่ผมมองว่ามันค่อนข้างน้อยนะครับผม quest รองกดที่ตรงนี้นะครับมากดดูได้นะว่าแต่ละ quest ได้อะไรนะครับ ของต่างๆเนี่ยผมก็กดรับกดใช้ไปเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะก็ไปสุดที่เลเวล59นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นบอกไว้ก่อนว่าความเร็วในการเก็บเลเวลเนี่ย มันอาจจะไม่เท่ากันนะครับผมมันอยู่ที่ปาร์ตี้แล้วก็ของสวมใส่ที่บวก EXP ของเราด้วยนะว่าเราหาได้ช้าเร็วแค่ไหนนะครับผม สำหรับตัวผมเองก็ได้ประมาณนี้ครับผมโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ Day 1 นะครับก็จะเป็นการเดิน quest การเก็บเวลการหาของมาทำให้ตัวละครเราสามารถฟาร์มได้เร็วขึ้นต่างๆนะครับผมถ้าผมตกหล่นตรงไหนหรือผิดพลาดประการใดก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับผมสุดท้ายนี้ครับผมช่องเราเป็นช่องสายฟรี 100% นะครับผมไม่มีสปอนเซอร์ร้านเติมเกมแน่นอนและเพื่อนๆสามารถเป็นสปอนเซอร์ช่องเราง่ายๆนะครับผมเพียงกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมไม่เสียเงินสักบาทเลยนะครับ เราวันนี้ก็มาแชร์กันประมาณนี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะครับผมยังไงไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีครับ